เดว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 โอเค โอเค ทีนี้เราลองมาทำข้อ สิบเอ็ด บ้าง ลองดาวน์โหลด task statement ขึ้นมาเลย เออสั้นๆ เรามี y หนึ่งอัน เอ้ย เรามี x หนึ่งอัน y หนึ่งอัน แล้วก็ z สามอัน เขาบอกว่าเขาการันตีว่ามันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นตัวพิมพ์เล็ก โอเค ไปต่อ my int เท่ากับ my in เอ่อเอ่อ input เสร็จแล้ว เอ่อเอ่อ my input โอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องสร้าง list words เท่ากับ ทีนี้เราก็จะมีว่าไม่ใช่สิ มันเรียกว่าอะไรนะ dictionary เหรอแป๊บนึงนะ ถามแชทกัน What's that thing with a list เท่ากับสาม with that goes like like blah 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 เท่ากับหนึ่ง blah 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 สองเท่ากับสอง dictionary โอเค อ๋อ มันเขียนเป็นไอตัวนี้ใช่ไหม dictionary โอเค เขียนเป็นอย่างนี้ Now how do I add stuff or change stuff in a dictionary? โอเค แล้วก็เอ่อ dictionary สมมุติ อ๋อ เราเขียนแบบนี้ได้เลย โอเค เจ๋งอ๋อ สมมุติเราเขียนอันใหม่ โอเค เฮ้ย ง่ายง่ายง่าย We love Python โอเค ปึ๊บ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 โอเค ทีนี้เอ่อ for i in range my inp dot len เอ้ยเอ้ยเออ len อ๋อ ใช่ มันเขียนแบบนี้ ขอบคุณมาก Python เอ้ย ไม่ใช่ PyCharm เราไม่ เราไม่ขอบคุณ Python เราขอบคุณ PyCharm โอเค ทีนี้เราก็จะเช็คทีละคำเลยก็คือ my int แล้วก็ i if เฮ้ย ไม่ เออมึงนะ ลองถาม ChatGPT if I type in I dict stuff บวกเท่ากับหนึ่ง and and uh, stuff is a new key, will it be one or zero? Resecure get the current before adding one. โอเค เอ่อ งั้นเราก็ต้องเช็ค How do I check if I have have if I have a stuff if I have a key in a dict yet? อ๋อ ใช้ in ใช้ in ได้กับทุกอย่างเลย โคตรโหด If my input I in เอ่อ word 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 words แล้วก็เขียนยังไงนะปั๊บปั๊บปั๊บอ๋อเขียนอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ words แล้วก็เท่าไหร่นะ อ๋อ แล้วก็ต้องเป็นไอชื่อของเราใช่ไหม my inp แล้วก็ i อ่ะ ก็คือเออสมมติสมมติมันคือจะไล่ทีละคำไอ i นี่คือมันจะไล่ไล่ทีละตัวอักษรใน string เลยก็ว่าได้ เออ นั่นแหละ ทีนี้เราก็จะเช็ค ว่าถ้าตัวอักษรของเราเนี่ย มันอยู่ใน dictionary ถ้ามันอยู่ใน dictionary เราก็จะให้มันบวก แต่ถ้ามันไม่อยู่ใน dictionary เราก็จะให้มันสร้างอันใหม่ขึ้นมา เอ่อ บวกเท่ากับหนึ่ง ปั๊บ ทีนี้ else word my input i เท่ากับหนึ่งโอเค ตอนน่าจะ work มั้ง ปึ๊บ ไหนโอ้นี่ โอเค เสร็จแล้วก็นี่ ปั๊บปั๊บทีมันก็จะต้อง เอ้ย เรายังไม่ได้สั่งให้มันปริ้นอะไรเลยนี่หว่า <laughs> print word ทีนี้มันจะไม่ปริ้นแบบที่เราต้องการ แต่มันก็ work แหละนี่ไง โอเค วะ x หนึ่ง y หนึ่ง z สาม เราทำสำเร็จครับ sigma ทุกคน แล้วก็จะได้หนึ่ง x หนึ่ง y สาม z โอเค ทีนี้ เราก็แค่ต้องเรียงมันให้มันเป็นเอ่อคำที่ถูกต้อง เอ่อเอ่อเรียงเรียงเรียงยังไงวะ เราต้องเอา for i in range arrange เจ็ด word เท่ากับ ก็เป็นไอ้นี่ไว้ก่อน โอเค range แล้วก็อะไรนะ len แล้วก็ words โอเค ปั๊บปั๊บทีนี้พอเราได้ len แล้วก็ words แล้วเราก็เอ่อ arrange word บวกเท่ากับเท่าไหร่นะ เอ่อ ตัวเลขก่อนแล้วค่อยตัวอักษร ว้าว เป็น interesting choice ของ output words แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ ของเรามันก็ต้องเป็น words แล้วก็ i if I type in a word and a number, would it get like the first one of the dict or whatever? เออมันบอกว่าเราต้องใช้อันนี้เหรอ next iter my dict อะไรคือ next iter อะ That get the first item. What about if I want the second or the third item or whatever? Just I indicate what the input is gonna be. Dictionary item into a list first. โอ้โห โอเค แบบนี้ก็ได้เหรอ Loop through what คืออะไรวะ เอาเฮ้ยไหน retry ก็คง work แหละไหม อืม ก็คง work แหละไหม และ item คืออะไรวะ อ๋อ โอเค โอเค งั้นเราก็แปลงเป็น list ก่อน เอ้ย เอ้ย listed dict เท่ากับ เอ่อ list แล้วก็ words dot items โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ arrange word บวกเท่ากับ listed dict แล้วก็ เอ่อ i แล้วก็ศูนย์เราเป็น f string แล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ แล้วนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เป็นปึ๊บ แล้วก็เป็น เอ่อ listed listed dict แล้วก็ i แล้วก็หนึ่งโอเค ประมาณนี้น่าจะ work ประมาณลองดู print arrange word อ่ะเท่าไหร่นะ x y z z z ว้าวโอเค x หนึ่ง y หนึ่ง z สามเย้เอ้ยโอ้ไม่ เราสลับกันดีกว่า อันนี้ต้องเป็นหนึ่ง อันนี้ต้องเป็นศูนย์ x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  y z z z อ่ะหนึ่ง x หนึ่งเย้โอเค ไปเอ่อกดส่ง เตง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 โซ Skibidi ไฟล์ชื่อโซ Skibidi Yippee โอเค งั้นวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้กันก่อนครับ เจอกันข้างหน้า บ๊ายบาย